สวัสดีค่ะคุณผู้ชมจะปลูกพริกให้งามลูกดกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะพริกนั้นจะมีแมลงเพลี้ยมาคอยก่อกวนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมสูตรดีๆในการปลูกพริกให้ต้นใหญ่ แตกยอดดี ลูกดก ใบไม่หยิก ขยายทรงพุ่มได้ดี และก็ไม่เป็นเชื้อราและโรคใบเหลืองด้วยค่ะ สูตรของเราก็จะเป็นสูตรง่ายๆ เดี๋ยวเราไปชมสูตรนี้กันเลยค่ะ ในการทำสูตรนี้เราก็จะเตรียมน้ำมาประมาณ สอง ลิตรค่ะ เราจะใช้ยาพารา ยาพาราเราใช้จำนวน หนึ่ง เม็ดค่ะ ยาพาราสามารถช่วยป้องกันแมลง ป้องกันเชื้อรา และก็โรคใบเหลือง เราจะใช้ หนึ่ง เม็ดค่ะ เราก็จะทำการบดให้เขาละเอียดก่อนค่ะ แล้วเราก็มาใส่ในน้ำค่ะ เพื่อให้เขาละลายได้ง่ายค่ะ ก็จะติดก้นถุงเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใส่น้ำและทำการเขย่าเขย่าค่ะ นอกจากเราจะใช้ยาพาราแล้วเราก็จะมีสารอาหาร นั่นก็คือนมจืดค่ะ เราจะใช้นมจืดสองช้อน นมจืดก็จะอุดมไปด้วยวิตามินโปรตีนมีสารอาหารที่เยอะเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าก็จะช่วยบำรุงใบให้เขียวงาม แล้วก็ยังช่วยให้เขาแตกยอดดี เราจะใช้สองช้อนค่ะ สูตรของเราก็จะง่ายๆ เราก็จะหาจากในบ้าน หรือในครัวของเราค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สูตรที่จะไปบำรุงให้ต้นพริกเขียวงามแข็งแรงและมีความต้านทานต่อโรคแล้วค่ะ ส่วนวิธีการใช้ของเราก็แล้วแต่ที่เราจะสะดวกเลยค่ะ เราจะนำใส่ฟอกกี้ หรือเราจะนำไปราดรดแบบนี้ หรือจะใส่บัวรดน้ำนำไปรดที่ต้นพริกก็ได้ค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้เราควรที่จะทำมารดบ่อยๆค่ะ เมื่อเรารดบ่อยเขาก็จะได้รับสารอาหารอยู่เรื่อยๆ ต้นเขาก็จะแข็งแรง ไม่มีโรคและแมลงมารบกวนได้ง่ายค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้เลยค่ะ ว่าพริกของเรามีลำต้นที่ค่อนข้างใหญ่ และมีต้นที่สมบูรณ์มากเลยค่ะ นอกจากเราจะรดที่ต้นพริกแล้ว พืชผักสวนครัวชนิดอื่นๆ หรือไม้ดอกไม้ประดับเราก็รดได้ค่ะ แค่เรารดที่โคนต้นเขาก็จะมีการแตกยอดงาม แล้วก็จะติดดอกให้เราสวยงามเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ